บอกตัวเลขนี้ไปนำศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองแปดโอ้
นี่เนาะครับ ถือเนาะครับโอ้รางวัลที่หาเนาะครับ
อืม เดี๋ยวมาทางนี้
อืม
งูใบครับหาสามเลขถูก
อืม
อืม โอ้ ได้หลายหมื่นตัวนี้แม่สองงวดได้เป็นเกือบแสนตัวนี้
อืม
อืม แม่นเนาะแม่
บ่ดอกน้องฝันมือเลขออก
อ่ะฟังมาเลยขอบคุณแม่
อืม
เอาสวัสดีครับแม่ใบครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ใบ
ครับ
อืมจ้าหวัดดี
โอ้ถึงรางวัลตัวครับรางวัลที่สี่แม่เพิ่นว่าครับผม
ค่ะ โอ้
โอ้ครับ
ค่ะ
โอ้
เลข
ย
เลขถูกเพิ่นนี่กะให้แม่นนี่ครับผม เลขถูกแม่เพิ่นนี่กะนี่ครับผม
เดี๋ยววันที่สี่รางวัลที่ห้า
ห้าสามหกหกสามห้า
หกสามหานี่ติมาถือ
ครับ ไอ้รางวัลที่สี่มันมาแม่ ถูกจักใบ
ที่หาวันที่หาวันเบิ่งเป็นเป็นรางวัลที่หาเด้
รางวัลที่ห้า
วันที่สี่เด้เนี่ย
โอ้รางวัลที่ห้า
โอ้ครับ
แม่
อืม
ค่ะ
ไอตัวไหนแม่
นี่ตัวเทิง
ตัวเทิง
ตัวใต้เลขสองตัว
สองตัว
หาสาม
ห้าสามโอ
โอ
สอ้งใบ
้
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองแปดนี่รางวัลที่ห้าบ่
แม่น
ครับรางวัลที่ห้า
วันสิบแม่นแล้ววันที่ห้า
ครับผม อืม โอ้ ครับ
ถูกรางวัลที่ห้าเนาะค่ะ
อืม
บ่ไปฉีดยายาเขา โอ้ยก็บอกจำแค่ละบ่ไปร้องเป่ากู
โอ้ รางวัลที่หาครับ
รางวัลที่ห้าเนาะแม่
เนี่ย
อืม
วันที่สี่ที่สี่สองใบเลขไทย
เลขท้ายสองใบถูกต้องไหม
ห้าสาม
โอ้
โอ้
อ๋อ
ที่ห้ากะ
สองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นสี่
สองหมื่น สองหมื่น
ค่ะ
เขาบ่มาถึงบ่เอาลอตเตอรี่โอ้ยถึงบ่เอาอันเลขใต้ดินเนาะเอา
อืม
ลองซิมซื่อ
เออลองซิมโอ้
อันหลายงวดเฮาบ่ซื้อเนาะ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะแม่
บ่ซื้อ
หาสามนะครับเนาะครับ
ตอน ตอนเลขทูปนี่เขามาดูดิเอาแม่
เขาประจำ
งวดที่แล้วกะหกหนึ่งหนึ่งหก
เออ แม่น
อืม
เลขถูก
เขาดีอยู่เรียกถูก
โอ้ ครับ
แต่ว่ายายบ่เอานำ
อืม
เที่ยก็ซื้อมักซื้อลอตเตอรี่มักลุ้นนะ
มักลอตเตอรี่นะครับเนาะครับรางวัลที่หามันมาแมปตรวจเบิ่งแล้วมันบ่
แม่นที่หาตัวแล้ว
ครับผม
รางวัลที่หา
อืมเอาแล้วแม่
นี่แหล้วจุดได้เนาะผู้ใดก็มาเบิ่งเบิดได้
อืม
อ่า
แต่คนบ่เอา
ครับ
ครับ
บ่มักเนาะ
อืม
เขาบ่มักเขาก็บ่เอาบอกอยู่นั่น
แม่นอยู่ อืม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นค่ะแม่
ครับแม่ อืม
คนบ่มักกันว่า
ครับ
ก็มักก็มักหกสามบ่มักก็ว่าหาสามเลย
หาสาม
เอาขึ้นไหม
ค่ะแม่น
ไล่ขึ้นไหม
ครับอืม
แต่เลขหกอันนี้หกหนึ่งเขาก็ไล่ขึ้นเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม โอ้ก็ดีใจนำแม่ใบครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเลขทูบ
เลขทูบเนาะค่ะ
เลขทูบก็แม่นเนาะแม่เนาะเลขทูบนี่แม่นอีหลี
บ่บ่ผิดจักงวด
อืมงวดที่แล้วนี่ก็เก้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับก็เข้าหกหนึ่งหกงวดนี้หกสามห้าห้าสามหก
มันบ่ฝันอีหลีแต่เหลือตัวคนนี้บ่ความบ่ฝันเนาะ
กะมา อ่า
ค่ะแม่
จังเลขออกมื้อนี้ยามคืนยังว่าฝันมาฝันคานี่ล่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเลขวันนี้แม่นสิดอก
ครับ
อืม
ฝันแล้วสิเหลือได้ว่าพ่อใหญ่นี่เห็นบ่ไปวัดหน้าวัดปู่
ครับ ครับ
แต่ไปตีกันนะผู้ใดบ่เห็นผู้ตีเนบเอ็นเลดอยู่ผู้ใหญ่ยืนเบิ่งเราเลยลุกขึ้นเอาเองลุกขึ้นแล้วแล้วแล้วเลยว่าเบิ่งท้องแม่ว่าซั่นเด้
อืม อืม
เลยหูดตรงหัวหูดที่สมัยก่อน
ค่ะ
ครับ
ดึงลงมาไว้พี่ท้องไข่พี่ไว้ผู้ชายมีลูก
อืม อืม
โอ้ครับ
ครับ
เฮ็ดอ่างหลังอยู่หม้องใช้มือเพียโกนซ้ำพี่
อืม
โกนแหม
ครับ
ว่าโอ้ยจริง60 เลข
อืม
อืม
60ออกค่ะ
ครับ
บ่เอา 50บ่มา
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ผู้ตีก็50 50ผู้ตีก็50มาบ่มัก
อืม อืม
ค่ะแม่
ยืนเบิ่งเอ้าเขาว่าสิเพิ่นอยากให้อันตาตาหลอบต่อต่อมาก็มีแล้ว อันที่ว่าฝันจันนะ
ครับ
ค่ะแม่
อันมีผู้หญิงผู้หนึ่งยืนเทิงบทเลยทิ่มกระดาษลงมาเลยว่าอย่าเอาทิ่มเด้อมันมีรางวัล
อืมครับ
อืม
แล้วมีผู้ชายผู้หนึ่งยืนอยู่ทางใต้
ค่ะแม่
แม่นพ่อใหญ่นี่ก็บ่จักมันบ่ล่ะ
อืม
เออแต่ว่าแล้วเราเลยจับเอายายบ่ทันจับ
อืม
เราจับออกก่อน
ครับ
ยายเลยบ่ได้
อืมค่ะ
อืม
เพิ่นถือไว้
อืม
อันใบที่เขาว่าอย่าเอาไปทิ่มเด้อมันมีรางวัล
ครับ
อืม
ผู้ใดรางวัลก็แม่นอีหลีว่า
อืม
อือฮึ
ซั่นดอก
ค่ะ
เอาแม่
อันนี้เป็นของพ่อได้บ่ค่ะ
ซ้ำนั่นล่ะ
พ่อ
เออ
แม่
จับให้
ซ้ำมันล่ะ
โอ้ค่ะ
เอาแม่ ถูกรางวัลแล้วฝันดีบ่
บ่บ่ฝันขึ้นก็บ่ฝัน
อืม อืม
คืองวดมหันบ่ฝัน
เออ
อืม
มาลอยเอามาสองมื้อก็แม่นหาแม่นหน่อยแม่
อืม ครับ
มันเป็นค่าดีใจบ่แม่เลยบ่
อ่า
บ่
ฝัน
บ่จักอยู่
ค่ะ
อ่าเอาแล้วมี
ค่ะ
บ่ได้
ตัวมักบ่ล่ะแม่
บ่บ่บ่ทันมีบ่ทันมีเลย
มักตัวใดล่ะ
ค่ะ
อืม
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 ครับ
ก็เลยว่า โอ้ยเด็กถูกเขาตัวบ่ซื้อใต้ดิน
ครับ อ่า
ค่ะ
ซื้อ60หลาย
ค่ะ
50ก็เลยว่า
ตัวห้าสาม
เลขเลขที่อยู่เจ้าเป็นคนใดเจ้าไปจับดูลอตเตอรี่
ครับ อืม
อืม
บอกเรา
อืม
บอกเราเป็นผู้ถือกระดาษเด้
ค่ะ ค่ะแม่
ครับ
อืมเราเลยไป
อืม
ดึงมา
อืม
ค่ะ มาน้ำเด็กถูก
ครับ
ครับ
เนาะแม่เนาะ
อืม
บ่มักแต่ว่าแห่งมันเนาะค่ะ
บ่มัก
อืม
อืม
ได้ฮอดรางวัลที่ห้า
ว่าที่เรียกว่าจะเอาตัวนี้วะบ่
ครับ
ค่ะ
บ่บ่บ่มักเอาตัวใจ
นี่ครับ เลขทูบ นี่ครับ
วางสิล่ะ
มาทุกงวดครับงวดที่แล้วกะหนึ่งหกเก้า
บ่มักยายสิบ่เอา
อืม
กับกะมาหกหนึ่ง
แม่น
งวดนี่ห้าสามหกหกสามห้ากะมาห้าสามสามห้าครับท่านผู้ชมครับ
ว่าบ่ซื้อเออบ่ฝันว่าอยู่
อืม ครับ
ยายบ่ฝันฝันที่บอกนะว่าอยู่
อ่าบอท่านในฝันตองวดมันบ่ครับเนี่ย
บ่นี่แหล้วมันมักตัวพี่ที่แห้งอันอันงวดมาหันก็บ่ซื้อ
อ่า อ่าของงวดมึอันนี้ของงวด
เออ ที่เฮาจุดได้
งวดก่อนเนาะแม่เนาะ
ที่ออก 61 อะเนาะครับ
ค่ะ
อ่าที่ออกหกหนึ่ง
มันออกตารางเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
อ่าเก้าหกหนึ่ง
เลขถูกสิออกตาราง มันสิออกตาราง
ครับ
เลขถูกยาย
อืม มาลางครับ บอกตัวเลขนี้ไปนั่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์สองแปดโอ้
นี่เนาะครับ ถือเนาะครับโอ้รางวัลที่หาเนาะครับ
อืม นี่เดี๋ยวมาใส่นี่
อืม
งูใบครับหาสามเลขถูก
อืม
อืม โอ้ ได้หลายหมื่นตัวนี้แม่สองงวดได้เป็นเกือบแสนตัวนี้
อืม
อืม แม่นเนาะแม่
บ่ดอกโอ้สามหกแล้วว่ามันงามตัวนี้จังซี่
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
จะถามมีบ่เจ็ดสามสามเจ็ดเขาโทรมาถามอะบ่บ่มีบ่มีอย่าไปซื้อเด้อ
อืม อืม อืม
ค่ะ
บอก
ครับ
อืม
จังซี่นะ
อืม
อันนี้เจ็ดอืมเจ็ดสามสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเสี่บ่แม่บ่บ่เนาะบ่มีหั่นน่ะ
อืม อืมอืม ครับ
ศูนย์ได้ได้สามสี่หมื่นพุ่นน่ะ
แต่ว่าเลขทูปนี่มาสู่งวดเนาะแม่เนาะ
อืม
แม่น
ครับผม
ผู้ชายยังไปมีลูกคักสิว่าเหลี่ยมเมาเมาสิออก
อืม เออ
ครับ
แม่สิออกเลยเด้
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็มันเหลี่ยมท้อง
อืม อืม
บันทำนั่นล่ะสิเดือดแล้ว
อืม
โอ้มือไอ้มือก้อนมือหวยออกเมื่อกี้เนี่ยบ่แม่
บ่ได้หลาย เออ เออยามขึ้นยามมื้อเช้าหวยออก
ครับ เพราะว่ามือมามันแม่ก็ว่าฝันว่าไอ้คนโยนกระดาษมาให้ว่าอยู่ในนี่เด้อเนาะ
เออ เนี่ย
ครับผม
มันมีรางวัลเดี๋ยวถิ่มเด้อเอาบอกจังซี่นะ
อ่า ครับ อืม
อืมเออมันหรอมีรางวัลอีหลีจ้ะหรอว่าซั่น <laughs> อ้าวเห็นดอกแต่ว่าตีแท้มันแท้ฮอดสามตัวนี้เนาะ
อ่า อืม
แม่นค่ะแม่
ผู้หญิงถิ่มลงมาแหม
ครับ
อืม แม่นอยู่ครับ
อืม
อันมามันมีรางวัล
อืม
โอ้มันมันออก405เนาะ
ครับ
อันผู้ชายมันมีลูกแหมโอ้ยกับร้านค้าแล้วพากันเอาสองคนตีบ่บอกผู้อื่นมันสั่นย้านเขา
อืม
ค่ะ
ด่าเลยบ่บอก
ครับเพิ่นถูกนำบ่แม่
นะก็ศูนย์หกหกศูนย์นำกันเว้าเข้ากัน
เพิ่นถูกนำบ่ อ่า
นะเว้าล่ะผู้ชายมีลูกว่านี่แม่เนาะหั่นนะ
ครับ อืม
มีก็มีคักโพเหลี่ยมเมาเมาอยู่หมองใจบูเป็นโกนจึงปึกคือฮู้โอ้บึ้งแหม
อืม
ครับ
มันโกนใหญ่
อืมน้ำแม่เพิ่น
กับแม่เนาะ
นะครับเนาะครับเลขทูปแม่เพิ่นกับเขาหาสามสามหาท่านผู้ชม ครับ เอารอแม่เพิ่นฝันนะครับเนาะหรือแม่เพิ่นจุดธูปถ้าแม่เพิ่นฝันเดี๋ยวแม่เพิ่นจะโทรไปบอกจะได้มา
นั่นละจุดจุดอีหลีบัดนี้ซุมนี้ว่า
อ่า ครับ
อย่าพลาดเลขถูกห้ามพลาดเพราะว่า
จะได้มาถามให้ เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดสามศูนย์หกก็เขาเอิ้นเนี่ย
ครับ
อืม
ค่ะ
เขาสิเฮ็ดแบบนั้นบัดนี้เขาเขาหลาบ
อืม อ่า เอาครับ
หกประตูติแม่
เขาเฮ็ดนี่
คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ใบครับผม
มันก็สิมา
ค่ะ
ครับแม่
อ่าหกไปสิเนาะ
แม่ ขอบคุณด้วยค่ะ
จ้า
ค่ะ
ครับ